หมาของครูบาทุย
อันนี้ถ้าเจโบ
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
หนูเข้าใจนะว่าพี่หยองจะนึกถึงอะไรคำว่าโบเนี่ย
โบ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 
อะไรโบตาโบ
มัน
เออ
ก็ไม่มีอะไรหรอก
เออ
ผม เดือนมิถุนาเราก็ได้มาอยู่4-5 วัน เดือนนี้แหละเดือน
เดือนกร
กรกฎา
กฎา
กระดกกระแดก
กรกฎาก็งานหมด
กรกฎา ถ้าพี่ศรีเขาบอกเดือนกรกฎา
งาน งาน โอเค
ขอทางหน่อยค่ะ
เดี๋ยวขอทางให้เขาเดินด้วย
ขอทางขอทางขอทาง ขอทางค่ะไปแล้วส่งแตงโม
วันนั้นรถเกือบเอาลุงวัดไป
นี่ฝากช่องพี่สายนิรันดรด้วยเนาะขา ไม่ทำงานนะคะ มาแล้วทางนู้นนะคะคนดีผีคุ้มนะคะพี่สายนิรันดรนะคะ ค่ะเช้านี้นะคะ อากาศดีน่าจะไม่ตกแล้วค่ะ รู้สึกว่าเมฆหมอก กระจายไปทั่วพื้นที่แล้วเนาะบรรยากาศดีเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งไม่น่าจะเกินประมาณสัก 5 นาทีนะคะ พระสงฆ์ใหญ่ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็จะออกรับกิจของสงฆ์นะ
แก๊บเรา บอกอะไรได้ สี่ช่องทาง ได้ ชื่อเดียวกันหมด
ขออนุญาต ใช้ตัวช่วยเนาะอ่านคอมเมนต์ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ อย่างบางท่านก็ได้ใส่บาตรออนไลน์เนาะกับพระสงฆ์ใหญ่ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มา แล้วนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ให้ดูบรรยากาศภายนอกเนาะ สวัสดีค่ะ ต้องให้มารับนะแฟนกันเนี่ยต้องให้มารับจริงๆเลย แหมพอดีเลยพี่ปอให้กับไอ้นี้ใช่ไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สายนิรันดรนะคะพี่เออเนี่ยทำเป็นเล่นจ้าเอ๋จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋นะเดี๋ยว
มีอะไรมาให้เล่นดี
มีค่ะวันนี้มีให้เล่นนะเอาเมื่อกี้มีเสียงหรือยังคะเขาบอกว่าไม่มีเสียงนะแบตน่าจะหมดเนาะไปเดี๋ยวเดินไปทางนู้นแล้วเดี๋ยวผ่านจะมาแล้วเนาะต้องให้มารับเนี่ยทุกคนดูสิแฟนลี่ก็จะให้ต้องให้มารับเนาะ
คนรูปหล่อนี่แหละ
คุณนรีรัตน์นะคะ น้องเล็กนะคะ บอกว่าไม่มีเสียงค่ะขอบพระคุณมากนะคะเพราะว่าไอตัวเป็นไมค์น่าจะแบตหมดเนาะ คุณเอสอ๋อคุณสุมุนีนะคะสวัสดีค่ะคุณสุมุนีก็จะใส่บัตรออนไลน์ทุกวันก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะต้องให้มารับเห็นไหมคะทุกคน นะตามมาตามมาตามมาปุ๊บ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 
ไม่ได้ไกล
เนี่ยมันอย่างนี้แหละต้องให้เอาใจแบบนี้แหละต้องแบบให้มารับ จริงๆเชียร์ นะคะฝากช่องหลักๆไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะ เดินตามพระเจ้าพระสงฆ์เนาะถ้าฝนไม่โปรยนะมีช่องพี่ชูศรีเชิญยิ้มช่องฟ้าเนาะช่องพระสินทรัพย์ศรีรังนะคะช่องครูตุ้ยนะคะช่องพี่กรกฎม่วงงามช่องเจโบเจโบ
จริงๆมันก็
เจโบนะคะ ซื้อพริกมาละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อหอม ซื้อหอม ดูอะไรนะหอมแดงเดี๋ยวไปซื้อหอมแดง เออ
แต่ตอนนี้ทีมงานแนะนำว่าพี่หยองผมขอร้องพี่อย่าเข้าไปอ่าน
คุณกอบชัยชำนาญระเบียบกิจนะคะ ร่วมใส่บาตร
แต่ เราต้องเข้าไปดู
เช้านี้แล้วครับสาธุนะคะ อนุโมทนาสาธุกับพี่กอบชัยด้วยนะคะ ก็ใส่บาตรออนไลน์ทุกวันเนาะก็อนุโมทนาสาธุบุญ
กูไม่ตลกด้วยนะ
20 เข่งแหละ
ไอ้พวกนี้
พอไหมพอหอมโลนึง
ดีค่ะพี่โจเซฟ
สักสองถุงก็โอเคแล้วไหมเพราะเผ็ดจากนั้นซื้อมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อหอม ใส่ดีๆนะใส่สบายใช่ไหมอ๋อพี่ปอให้กางเกงเนาะ นี่ก็เตรียมโอ้นี่มีเพื่อนสวัสดีค่ะพ่อวันนี้พ่อมาใส่บาตรด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุบุญกับพ่อด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้มาใส่บาตรนะคะจากไหนคะคุณแม่
ช่องเมฆ
อ๋อนี่เหรอที่นี่แหละค่ะใกล้ๆ
ที่เดียวกัน
เอาที่เดียวกันนะที่เดียวกันสาธุค่ะแม่เตรียมของใส่บาตรแล้วนะคะโอ้อีแม่ซื้อข้าวโพดมาต้มเนาะโอ้ข้าวโพดเป็นตาแซ่บนะคะนี่ซื้อใส่บาตรพระเจ้าพระสงฆ์นะคะ สวัสดีค่ะแม่พลอยแม่เดียแม่ปิ่นนะคะคือช่วงพรรษาแม่จะใส่ทุกวันใช่ไหมคะโอ้สาธุอนุโมทนาสาธุกับแม่พลอยแม่เดียแม่ปิ่นนะคะก็ใส่บาตรทุกวันช่วงเข้าพรรษานะคะ แม่ปอม
ไม่ สองท่านนี้ไม่ทราบแต่ตัวพลอยอะ
อ๋อสองท่านไม่ทราบแต่แม่พลอยนี่แบบจะใส่
ตัวแม่พลอยทุกวัน
แม่พลอยนี่ก็คือเป็น คนทางสปปไหมคะ
คนลาวค่ะ
อืมสวยมากนะคะหน้าสวยมาก
สาวลาว
แต่ก็มีบ้านอยู่ที่กรุงเทพด้วยใช่ไหมคะมีไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมอ๋ออยู่แขวงไหนคะ
บริคำไซค่ะ บริคำไซ
บอลิคำไซ
สาวงามเมืองปากซันค่ะ
อืม งามจริงๆงามจริงๆฟัง <laughs> แต่ยิ้มงามอืมงามจริงๆค่ะแม่งามทั้งกายงามทั้งใจเลยเนาะเพราะว่า ตัวเล็กๆนะยิ้มสวยนะแม่พลอยจะไม่ค่อยแบบกินอะไรมากมายนะไม่เหมือนแอดมิน <laughs> แอดมินจะชิมเยอะนี่ก็เตรียมของใส่บาตรแล้วเนาะแม่เดียนะคะแม่ปิ่นนะคะเป็นชุดๆแล้วก็คุณแม่จากสุพรรณบุรีแม่จะกลับวันนี้แล้วเนาะ
กลับวันนี้แล้วค่ะ
หมายถึงว่ากินข้าวเสร็จก่อนไหมหรือว่ากลับหรือว่าจากนี้ก็กลับเลย
จะกลับไปที่วัดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ
อ๋อที่วัดก่อนเนาะค่ะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับแม่ด้วยจากสุพรรณบุรีนะเดินทางปลอดภัยนะคะคุณแม่แล้วเดี๋ยวจนกว่าเราจะได้เจอกันเดี๋ยวต้องได้เจอกันอีกนะแม่เนาะ
เดี๋ยวต้องได้เจอกันอีกค่ะเพราะมาเรื่อยๆ
อา อาสาธุค่ะแม่แม่ก็จะมาประจำมาบ่อยๆเลยนะคะแม่ก็เตรียมของใส่บาตรแล้วเนาะอุ้ยไข่ต้มขนมนมเนยพร้อมนี่นะคะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ พ่อก็เตรียมของใส่บาตรแล้วนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะพ่อแอ๋วสวัสดีค่ะ พ่อแอ๋วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเนาะขอบพระคุณค่ะพ่อและอีกหลายๆช่องทางเนาะวันนี้ก็คึกคักนั่นแหละมีเพื่อนเพื่อนเยอะพี่หยองมาเนาะพี่หยองพี่จอยนะคะศิลปินก็เหมือนสลับสับเปลี่ยนใครว่างก็มาเนาะเพราะว่า <laughs> อ้าว
ใจเมียตัวเองได้ไง
อันนี้เมียหลวง เมียหลวงมา โอ้อันนี้เมียหลวงเขา เออเมียหลวง
มีคนถามเข้ามาว่าเข้าวัดไหนคะพี่
อาจารย์สวัสดีค่ะ
น้องลี่ตรงไหนนะน้องลี่
คะ ได้ค่ะพ่อตรงนี้ พ่อใส่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่นี่เอาท่าน
สวัสดีค่ะพ่อใส่ได้ใส่ได้ค่ะ
วางเลยใกล้ๆใกล้ๆนี่
วางเลยค่ะพ่อ
จะได้อยู่ใกล้กันตลอด ว่าจิตจะนวัดงดงามขนาดไหน
อ่า
นี่ ขออนุญาตนะ
ได้ค่ะพ่อสาธุค่ะ ใส่ได้เลยอนุโมทนาสาธุกับพ่อทวีปด้วยนะคะ
พอ9 โมง
เช้า
สวัสดีค่ะ
นี้เนาะเราก็มีเพื่อนใส่บาตรเยอะนะวันนี้นะพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตก องค์หลวงตาก็ลงใช่
หลวงตาก็ ออก
ออกรับ
รับบิณฑบาต
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงเข้าพรรษาคนก็อยากมาใส่บาตร
เข้าพรรษา คน ใส่บาตรใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละเราจะทำ ปลาทู
น้ำพริกปลาทู
ก็หนูว่าถูกต้องแล้วล่ะเพราะว่าพี่หยองมา
ไม่เรา
แล้ว เราทำอยู่แล้ว <laughs> ไม่เกี่ยว
จะทำอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม่เกี่ยวกับเขา
ยังไม่เกี่ยวพี่หยองจะมาก็คือแม่เป้งก็ไปสั่งไว้10หนูก็10 แต่ว่า
แต่ เออ
คุณกระติ่งก็ร่วมมาแล้ว200
เออ
ก็ร่วมกันเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะซื้อหอมสักโลนึงพริกป่นซื้อมาแล้วนั่นแหละก็เดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เหลือแค่ซื้อผักซื้ออะไร
ทำถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องนิ่ม น้องนิ่มพี่โอ
นิ่มน่าจะมาถึงเย็นอ่ะ
นั่นแหละแล้วก็ทำพรุ่งนี้ก็พอดีเนาะ
พรุ่งนี้ 19ใช่ไหม
พรุ่งนี้19แต่แรกเขาว่าจะมา17น่าจะมีภารกิจน่าจะมีงานแหละพี่โออะเนาะ
ก็ น่าจะมาถึงเย็นๆโอ้20แพ็คนี่ก็ต้องเป็นกะละมังแล้วแต่ก็คงไม่พอกินหรอก
กำลังซักค่ะ คนเยอะคนเยอะนั่นแหละ
คนมันเยอะเพราะว่าชาวหน้าผาเราก็เยอะแล้วก็
ใช่ๆแล้วก็แบ่งกันไปแต่ว่าเราก็ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก่อนแล้วเหลือเราก็จะมา
ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วย อา ใช่
แจกจ่ายกันอย่างวัน
เพราะว่ามันปลาทูเน้นๆ
ใช่ปลาทู มันอร่อยอยู่แล้วแหละจริงๆปลาทูเปล่าๆอะอร่อยแล้วเรามาทำให้มันเปรี้ยวมันเผ็ด
คนซอยหอมก็ซอยกันไป
ดิฉันจะซอยให้หนัก <chuckles>
ทอดปลาทูก็ ทอดปลาทูก็ไอ้นั่นไป
ก็ทอดกันไปเดี๋ยวไปที่กุฏิพี่ปอนั่นแหละ เนาะเพราะว่าบางทีการทอดปลาทู
ไปที่กุฏิพี่เนี่ยมันก็สะดวก
เพราะว่ามันอาจน้ำมันอาจจะกระเด็นเนาะถ้าเกิดหน้าผาตรงนั้นนะเพราะหลวงตารับแขกด้วยตรงนั้นเราก็ไม่ได้เหมาะกับการที่จะต้องทำอาหารตรงนั้นมันอาจจะมีกลิ่นนะมาแล้วพระสงฆ์หมู่ใหญ่ขอบคุณแม่เป้งค่ะ
พี่ข้างนอก ค่ะสาธ
ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา
ุ
ชมไลฟ์สดนะต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพระสงฆ์หมู่ใหญ่มาแล้วนำทีมโดยครูบาดลนะคะครูบาแดงนะคะครูบาทุยนะคะครูบาไพศาลครูบาหลายๆท่านเลยนะคะก็ออกรับกิจของสงฆ์ทุกวันนะคะเดี๋ยวไลฟ์นี้ก็ต้องจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะสาธุ